สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าประชาชนเสียงจริง ใครคือประชาชนประชาชนคือใครได้ยินอ้างถึงกันบ่อยที่สุดโดยเฉพาะจากนักการเมืองสส ม็อบสื่อนักวิชาการนักเรียกร้องนักเคลื่อนไหวผู้หากินกับสังคมและ อีกมากมาย แล้วเราแต่ละคนล่ะเป็นหน่วยหนึ่งรวมอยู่ในคำว่าประชาชนที่เขาตะโกนอ้างกันหรือเปล่าเออเราก็ประชาชนนะแต่ถูกพวกนักการเมืองพวกม็อบนำไปอ้างว่าเป็นพวกเขาเห็นด้วยกับเขามาตลอดจนชินไปแล้ว อย่างขบวนการสามนิ้วล้มเจ้าทุกความเลวร้ายที่ทำยกอ้างประชาชนตลอด ฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้เราเราท่านๆซึ่งก็คือประชาชนที่ถูกอ้างสิทธิ์ได้สัมผัสความคิดความเห็นของประชาชนตัวจริงด้วยกันคนหนึ่ง จำคุณป้าอยุธยาออกคลิปพูดถึงบก.ลายจุดที่คาม็อบวันก่อนได้ใช่ไหม คืนวานผมดู Social Talk by รอยตุสัมภาษณ์ป้าอยุธยาหรือคุณกัลยาณี จูปรางแต่เธออยากให้เรียกว่าป้าอยุธยามากกว่า ป้าอยุธยาคือประชาชนที่เรียกกันว่าชาวบ้านขนานแท้เราฟังนักการเมืองม็อบนักวิชาการ อ้างประชาชนหากินมาตลอดแต่เราประชาชนที่ถูกอ้างเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตามที่เขาอ้างกันหรือไม่อย่างไรเราไม่เคยได้สัมผัสความรู้สึกนึกคิดของประชาชนตัวจริง ฉะนั้นวันนี้มาฟังเธอให้สัมภาษณ์สไตล์บ้านๆขอตัดเอาเฉพาะบางตอนหาดูคลิปเสียงเต็มๆตามเว็บได้ รอยตุ คุณป้าบอกว่าโควิดจบมึงเจอกูคืออะไรครับ คุณป้าตอบนะครับความอัดอั้นดิฉันมีมานานแล้วมันสะสมจนวันหนึ่งที่ดิฉันทนไม่ได้จึงลุกขึ้นมาพูดเห็นการกระทำหลายๆอย่างของพวกมันเมื่อไวๆหรือเมื่อคืนวานที่มันเอาสีไปสาดรูปพระพันปีหลวงของพวกเรามันยิ่งทนไม่ได้ใหญ่เลยฉันอยากถามว่ามันม็อบอะไรเนี่ยตกลงจะไล่รัฐบาลหรือล้มล้างสถาบันถามแค่นี้ตอบกันได้ กันหรือไม่ไอ้พวกแกนนำทั้งหลายก็รู้ว่าโควิดไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยที่เดียวมันเกิดทั่วโลก แล้วทำไม ในฐานะแกนนำเขาทำไมไม่บอกว่าตอนนี้มันเป็นโควิดปล่อยให้ลิ้วล้อออกมาแล้วมันสเปะสปะเราชาวบ้านไม่ได้ฟังว่าพลเอกประยุทธ์จะอย่างนั้นอย่างนี้เราฟังหมอท่านประยุทธ์ไม่ได้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็ต้องเชื่อหมอฟังหมออยู่บ้านใส่แมสกักตัวเพื่อช่วยชาติและช่วยสังคม แต่มันเลวระยำไม่ช่วยอะไรสังคมมันหวังผลทางการเมืองป้าพูดไม่ผิดให้คนติดกันเยอะๆจะได้ทิ่มแทงรัฐบาลอยู่ไม่ได้ เวลาเขารณรงค์ให้ฉีดวัคซีนทั่วประเทศพวกจันไรก็รณรงค์ว่าอย่าฉีดฉีดแล้วจะตายนี่ไงทำให้ป้าทนไม่ได้ มันเหลืออดแล้วไงเวลาเองอยู่ในคุกอยากออกจากคุกพ่อแม่ก็ปล่อยลูกกูปล่อยลูกกูให้ลูกกูออกมาแต่สมควรไหมพอเขาปล่อยออกมาก็มาชูสามนิ้วมาปลุกระดมอีกแล้วคนไทยอย่างดิฉันจะทนได้ไหมไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวคนไทยเกือบทั้งประเทศพร้อมกันแล้วดิฉันเนี่ยจึงไม่โต้ตอบโควิดหมดดิฉันพร้อมกับคนไทยอีกหลายหลายล้านคนอยากไปขย่ำกับพวกมันที่มันดูถูกเหยียบย่ำหัวใจคนไทยทั้งชาติเนี่ยเขารักษามาตรฐานโควิดกันต้องการให้บ้านเมืองเดินได้ทำไมล่ะพวกมันไม่อบรมสั่งสอนเด็กมันดิฉันไม่เข้าใจเลย มันต้องการเป็นใหญ่อย่างที่พูดคลิปแรกมึงจะเอาใครมาเป็นนายกตอนนี้เนี่ยมึงจะเอาใครมาไอ้อะไรน่ะเขาเรียกไอ้ไอ้ไอ้โทนี่ฉันเรียกทักษิณไอ้โกงบ้านโกงเมืองมึงต้องออก ต้องการเอากลับมาเหรือเนี่ยก็รู้อยู่ว่าหนีไปโกงรับจำนำข้าวทั้งพี่ทั้งน้องหนีภาษีหนีไปอยู่เมืองนอกยังชื่นชมกันอยู่อีกเหรอจะเอากลับมาอีกเหรอเอาใครกูถามมึงเนี่ยมึงเอาคู่มาดูซิว่ามันสูสีกันไหมคนไทยรับได้ไหมไอ้ธนาธรเนี่ยที่ล้มเจ้ากูขอท้าเลยขอท้าอีกทีนะเวลามีการเลือกตั้งประกาศสิพรรคของมึงไม่เอาเจ้าจะปฏิรูปสถาบันมึงประกาศเลยดูซิมันจะได้คะแนนเสียงไหมกูทนไม่ได้กูออกมาเนี่ย มึงเหยียบย่ำจนเกินไปเหยียบย่ำสถาบันของกูจนเกินไปเด็กจากพวกมึงนะเหรอจะมาเป็นอนาคตของชาติไอ้จุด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 จะมาเป็นอนาคตของชาติเหรอไอ้พวกทำลายชาติ เราคนไทยโดยเฉพาะคนกรุงเทพทนได้ยังไงให้มันมาก่อม็อบทุกๆวันทำไมไม่ลุกฮือกันมั่งเอาไข่น่งไข่เน่าเขวี้ยงแม่งมันมั่งสิเอาน้ำสาดแม่งมันมั่งสิออกมาชูมือมั่งสิว่าพวกเราไม่เอามัน รอยตู้ถามต่อถ้าม็อบเกิดที่อยุธยาคุณป้าจะทำอย่างที่บอกเมื่อกี้ไหม คุณป้าตอบนะครับ ทำเลยไม่มีใครไปป้าก็จะไปตายเป็นตาย มาสาดสีพระราชินีหรือในหลวงเนี่ยนะตัวคนเดียวเนี่ยจะด่าฟันให้ยับไปเลยมาเลยมาตัวต่อตัวยอมตายมาเลย รอยตู้ถามต่อป้าบอกหมดโควิดจะออกมาไม่กลัวว่าตำรวจจะทำงานลำบากหรือมีม็อบประชนม็อบป้าก็บอกว่านี่ไงป้าถึงบอกตำรวจเนี่ยป้าก็ดูอยู่ไม่ใช่ไม่ดูจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยมันยังไงเนี่ยถ้ายังปกป้องสถาบันให้ป้าไม่ได้ป้าก็ต้องออกไป มันเหิมเกริมขนาดตำรวจยังทำอะไรมันไม่ได้ก็ปล่อยให้ชาวบ้านต่อชาวบ้านลุยกันไม่ดีกว่าหรืออย่างป้าแก่แล้วเนี่ยป้ายอมตายถวายชีวิตแลกกับชีวิตพวกมันถ้ามันทำแบบนี้มันย่ำยีเกินไป รอยตู้ถามต่อพวกเราเป็นพวกสูงวัยพวกเขาสิบสี่ สิบห้ากำลังแบบฮอร์โมนอะดรีนาลีนหลั่งป้าจะสู้เขาไหวเหรอป้าก็ตอบไหวไม่ไหวป้าก็ต้องสู้จะให้ตายตรงนั้นก็ให้มันรู้ว่าไอเด็กรุ่นใหม่สิบสี่ สิบห้าโดยแกนนำของพวกมันไอคณะราษฎรคณะเยี่ยวราชอะไรของมันให้มันรู้ว่าคนไทยที่ยังรักชาติรักษาศาสนารักพระมหากษัตริย์เขายอมตายตรงนั้นเขายอมตายไงถึงตรงนั้นต้องยอมแล้วป้าก็อุทิศแล้วไม่งั้นบ้านเมืองมันเดินไปไม่ได้แล้วมันคิดว่ามันครองประเทศแล้วมันได้แรงสนับสนุนจากเมืองนอกมันสนุกได้เงินด้วยยิ่งมีม็อบเกิดทุกวันกูมีเงินใช้ทุกวัน รอยตู้ถามต่อจับแล้วปล่อย มันไม่ยาวนะสิป้านี่ไง มันมันเขี้ยวไงจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยป้าฝากถึงนายกประยุทธ์ด้วยเนี่ยคนไทยทนไม่ไหวแล้วจับแล้วปล่อย แล้วม็อบรายวันมันเกิดขึ้นทุกวันอะไรกันเนี่ยมันทุกวันแล้วไอ้ความกระเฮี้ยนกระหือรือของพวกมันไอ้แกนนำมันได้รับคำสั่งจากเมืองนอกมามันไม่ต้องการให้เมืองไทยสงบสุขไอ้ตรงนั้นก็ม็อบไอ้นี่ตรงนั้นตรงนี้ก็โจมตีวัคซีนไอ้ตรงนี้มันก็โจมตีไม่ดีตรงนั้นตรงนี้เขารณรงค์ให้ฉีดวัคซีนก็ไปด้อยค่าวัคซีนไม่ดีอย่างนั้นฉีดแล้วตาย แล้วข่าวปลอมๆป้าไม่เป็นอะไรนะ fake news เนี่ยก็เห็นปล่อยกันไม่มีใครมาควบคุมถ้าควบคุมมันได้แล้วจะยังไงเนี่ยแล้วไอ้วัฒนธรรมโก้หรูน่ะดาราออกมาคนมีชื่อเสียงออกมาด่ารัฐบาลโจมตีรัฐบาลหรือมาเหยียดหยามองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราสถาบันของเรากลับโก้กลับได้รับเกียรติอย่างป้าออกมาอีแก่กะโหลกกะลาอย่างอีป้าอีเป้าแก้ผ้าเยี่ยวให้ตำรวจดูอย่างนั้นมันยกมือไหว้กัน รอยตุ๊ถามต่อป้าตำหนินายกตำหนิตำรวจป้าเป็นป้าจะทำยังไง ป้าบอกว่าถ้าป้ามีอำนาจเลยไอ้พวกนี้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดจับมึงจริงๆเลยเอาเลยตีให้กระเจิงไปเลยดูซิมันจะกล้าไหมป้ายังติดใจนะไอ้แกนนำบางคนเนี่ยเผาไปเลยผมรับผิดชอบไอ้จันไรเนี่ยฝากถามด้วยศาลตัดสินให้จ่ายค่าเสียหายไม่มีปัญญาจ่ายไหมเอาไปเลยเผาไปเลยยังจะมาหลอนอีกเหรอแล้วไอ้นายใหญ่ยังกล้าใช้ไอ้นี่นะสสก็ตัวดีไงอัปรีทำผิดกฎหมายแม่งประกันตัวเองประกันตัวชาวบ้านเขามั่งสิอับเด็กอัปรีเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปประกันเดี๋ยววิ่งรำไปรำในม็อบวิ่งไปหอมแก้มดู ชานักเหรอสสที่กินเงินเดือนเนี่ยนะหวังโค่นรัฐบาลเอากลับมาอย่างเดียวเหรอไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกทุกวันนี้รู้ไหมตอนนี้คนไทยเขาทนไม่ได้หมดโควิดเจอกันแน่ ไม่เคยลืมการรับจำนำข้าวก็ไม่เคยลืมติดตามมาตลอดแม้มาหลอกมาหลอนเดี๋ยววันม็อบสองวันม็อบ ใกล้หมดสัมปทานอะไรสัมปทานดาวเทียมน่ะ ร้อยตุ๊ถามต่อป้าบอกว่าความรู้น้อยป้าเนี่ยรู้ลึกเลยนะเนี่ยป้าเพราะป้าเป็นคนที่ติดตามดูเหตุดูผลป้าดูประกอบด้วยมันจริงไหมใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์การที่ป้าจะรู้จริงหรือไม่จริงเราไม่ใช่นักวิชาการเมื่อคณะไอ้ด็อกเตอร์ไอ้อาจารย์ไอ้อะไรหลายเนี่ยมองแบบไหนมองเอาเงินกันหรือไงเทิดทูนหรือเอาเงินเหรอคิดล้มสถาบันอย่างเดียวเลยนะเนี่ยสายตาป้ามองนะไม่รู้จะผิดจะถูกต้องการโค่นรัฐบาลโค่นเสร็จปุ๊บโค่นในหลวงของต่อต้องไปถึงขั้นนั้นตายเป็นตายมาโค่นเลย รอยตุ๊ดถามต่อถ้าตำรวจหรือนายกใช้ความรุนแรงมีคนตายอย่างนี้ไม่ยิ่งบานปลายรัฐบาลฆาตกรแห่ศพกันหรือป้าก็ตอบทุกวันนี้มันก็ต้องการให้คนตายแล้วไอ้การที่ตายเนี่ยไม่ใช่ฝีมือรัฐบาลหรือตำรวจจากการที่ป้าศึกษาข้อมูลป้าบอกพวกมันยิงกันเองแน่นอนต้องยิงมาแล้วแห่ตอนนี้ป้ากลับเห็นใจตำรวจเห็นใจทหารเห็นใจหมอเห็นใจพยาบาลแต่เนี่ยแหละความรู้เป็นถึงด็อกเตอร์ช่วยเหลือประเทศชาติเคยมองบ้างไหม เอาความทุกข์เอาคนไทยเป็นตัวประกันต้องการเปลี่ยนแปลงต้องเอาเลือดมาล้างตีนคอยดูนะมันจะไม่มีแผ่นดินอยู่เอาเท่านี้นะครับพอให้ได้รู้คนไทยความเป็นประชาชนขนานแท้ว่าวันนี้เขาคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์บ้านเมืองครับ